เธอไม่บอกเหรอ เธอไม่บอกเหรอ เขาไม่กินเนื้อกับหมู ขวางหลังเขาขวาง
เอาเรียกอะไรแกมานี่ ไปไหนอ่ะ
อยู่แถวนี้แหละเพื่อนเธอ เดี๋ยวก็มาตรงนี้แหละ
ไปตรงไหนนะ จะไปหาเพื่อนก่อน
อยู่ในห้องแอร์นะ ใครใครถ่ายให้อ่ะ น่ารักเชียวดูสิ ถ่ายรูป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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้น้องถ่ายรูปกับไอ้นี่ก่อน ถ่ายรูป แบ็คกราวด์เป็นแฟนคลับ
มันย้อนแสง
อ้าวลงไปถ่ายให้ฟัง ไม่เห็น ไม่เห็น ตกใจ หลบอยู่หลังน้องอ่ะ
ทำตัวเตี้ยๆไปเจ๊ไปไปไปเจ๊แหละเตี้ยทำตัวเตี้ยๆไว้
ปกติสูงเหรอ ปกติสูงเหรอ
ใช่
ไปลานจอดรถมา
ยาย่อยเลย
พี่ชาแต่ว่าตรงนั้นไม่ขวางนะ มันอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
ตรงนี้
อยากถามมากเลยว่าผอมลงปะ
ร้อนปะ
ไม่เลยอ่ะรอแป๊บนึงนะ
ได้ไหม
ร้อนไหมเนี่ย
ถึงไหมถึงไหม
เรามีทิชชู่
พี่ชา
ผอมลงปะ ผอมลงหรือเปล่าเนี่ย
กี่โล
กี่โล
ไม่ได้ไม่ได้ชั่งไม่เป็นไรไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
ถ้าถอยให้อ่ะถ่ายได้ อันเนี้ยลงนิดนึง
ไปต่อ
หนวดขึ้น เอาไป เข้า
เป็นหลายสีผสมกันนะบางวันก็เขียวบางวันก็ทอง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
สีผสมกัน
เขาบอกไม่ได้ร้อน
ถ่ายก่อนเดี๋ยวเขาถ่ายไม่มีพัด
ไม่เอา ไม่กล้า ไม่มีแถวหรอกมิน
ไม่ต้องแถวครับพุ่งมาเลย
มึงมาทันแล้วอ่ะ อ้าวเพราะมึงไม่ขี้
ขอก่อนนะ โอเคเดี๋ยวให้ห้าบาท
เดี๋ยว
อันนี้เซ็นให้ด้วย เอาห้าพันอ่ะ
มันเซ็นแล้วเลย
ห้าบาทนี่ยังคิดแล้วคิดอีกเลยนะเนี่ยก็ปลุกมาให้ด้วย
นี่มาไงเนี่ยดูเหงื่อ วิ่งควายมา เจ๊เข้าสิ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยค่ะ
เข้ามา
มินไปด้านข้างมินไปรอด้านข้างเลยมิน ความความต้องได้
อะไรอ่ะกระดาษซับอ่ะไอ้ทิชชู่อ่ะ มันจะไปยังไงล่ะ
เอาไหน
ไม่มีเงิน
เอากลับบ้าน
ชาติหนึ่งไหมชาติหนึ่งครึ่งชาติ ทีก็ สี่เดือนดูไม่ไหวแล้วชอบก่อนดูข้าอยากจะ
ครับ
มึงน่าทำร้ายมากเออมัน
ใครถ่ายรูปเขาเลยน้องเนต
มัน มันเลย ความที่กอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอให้กระเป๋าอย่าโดนล้วง
เดิม เราไม่เรียกแล้วเราน้ำหนักไม่ได้
โอ้ย
ไม่ทำอะไร
พัดเลยทำไมพัด
เออ
เธอควรมีพัดที่แข็งแรงกว่านี้ ฮะ อะไรแตก เออ ไม่เป็นไร ลอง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 
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
จริง ลองลองลอง เร็ว เออเร็วเร็วอยากรู้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ดูหน้าดิ
หนึ่งสองสาม